สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเล่ามาฝากกันค่ะ แม่ใกล้ตายแต่ลูกไม่สนใจ ภาระทั้งหมดตกอยู่ที่ลูกสะใภ้พอท่านเสียลูกสะใภ้กลับรวยไม่รู้ตัว เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า สามีของหญิงชราเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม ทิ้งลูกชาย1คนและลูกสาว3คนไว้ให้แกดูแลตามลำพัง เพื่อที่จะเลี้ยงดูลูกๆให้เติบโต หญิงชราต้องทำงานหนักตรากตรำอย่างหนัก และในที่สุดลูกทั้ง4คนก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ หลายปีมานี้ลูกทั้ง4คนแต่งงานมีครอบครัวเป็นของตัวเอง หญิงชราไม่ต้องกังวลเรื่องลูกอีกต่อไปแล้ว สามารถมีความสุขกับชีวิตบั้นปลายของตนเองได้แล้ว แต่ลูกก็มักเล่นตลก วันหนึ่งลูกชายของหญิงชราออกไปกินเหล้ากับเพื่อน เขาเมาหนักไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ตกลงไปในบ่อน้ำเสียชีวิต หญิงชราเสียใจมากจนป่วยหนัก หลังจากรักษาหาย แกก็กลายเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ทำให้แกดูแก่ขึ้นอีกหลายปี หญิงชราเดินไม่ได้แล้ว ลูกสาว3คนกับลูกสะใภ้ก็ปรึกษากันว่าจะดูแลแกอย่างไรดี ลูกสาว3คนล้วนบอกว่าตนเองยุ่งมาก มีอะไรต่ออะไรต้องทำมากมาย ลูกสะใภ้ก็เลยเสนอว่าถ้าอย่างนั้นก็ดูแลแกคนละวันก็แล้วกัน ลูกสาวทั้ง3คนเห็นลูกสะใภ้พูดแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่เห็นด้วย ตอนแรกบอกว่าจะสลับกันดูแลคนละวัน แต่พอถึงเวรของลูกสาว พวกเธอก็ไม่เคยมา ไม่ไปเล่นไพ่ก็ไปช้อปปิ้ง หรือทำอย่างอื่น ไม่มีใครอยากดูแลคนแก่นอนบนเตียง ลูกสะใภ้เห็นดังนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องดูแลหญิงชราด้วยตัวเอง ทุกวันเธอไม่เคยได้ไปไหน ต้องเฝ้าอยู่ข้างเตียง ป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัวสารพัด เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน หญิงชราก็อาการแย่ลงอย่างหนัก หายใจระทวยอยู่บนเตียง ลูกสะใภ้เห็นท่าไม่ดี ก็เลยโทรตามลูกสาวของหญิงชราให้มาดูใจแกก่อนตาย แล้วหญิงชราก็บอกกับทุกคนว่า แม่มีหนี้อยู่ 20,000 ใครจะช่วยแม่ใช้หนี้ก้อนนี้ได้ ลูกสาวทุกคนส่ายหน้าบอกว่า หนูไม่มีเงิน หนูก็ไม่มีเงิน ตอนนั้นเองลูกสะใภ้ก็เลยบอกว่า แม่คะ หนูช่วยแม่เอง หญิงชราพยักหน้าบอกว่า หลังจากแม่ตายไป ให้ไปหาลุงจางเพื่อนบ้านเรา เอาเงินไปคืนแกซะ แม่ก็จะไม่มีหนี้อะไรติดค้างแล้ว พูดจบหญิงชราก็หมดลมหายใจทันที หลังจากจัดงานศพเสร็จเรียบร้อย ลูกสะใภ้ก็ไปถอนเงินจากธนาคารมา 20,000 แล้วเอาเงินไปคืนลุงจาง ลุงจางรับเงินไป แล้วก็เอาจดหมายฉบับหนึ่งให้เธอ พร้อมบอกว่า เงินก้อนนี้แม่ผัวเธอมายืม เอาไปช่วยลูกสาวทั้งหลายของแก นึกไม่ถึงว่าจะกลายเป็นลูกสะใภ้อย่างเธอมาใช้หนี้แทน นี่เป็นจดหมายที่แม่ผัวเธอให้ลุงไว้ตอนยืมเงิน แกบอกว่าถ้าใครเป็นคนเอาเงินมาคืน ก็ให้เอาจดหมายให้คนนั้น ลูกสะใภ้เปิดซองออกดูข้างใน เป็นสมุดบัญชีที่มีเงินฝาก3 ล้าน คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลไลเกอร์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ